เจ้าเก่าเจ้าเดิม ตายงานนี้ ที่ขุดเมื่อกี้ก็จมไปเที่ยวหนึ่งแล้วไม่จมที่เทอีก ฮู้ยับจะนับเลย ตาย คันเดียวครับในทีมงาน มีคันอื่นหรอก ยับจะนับเลย โอ้ โอ้ เขาเล่นอะไรของเขาอ่ะ
อะ
เขาทำอะไรของเขา
ไม่รู้
โอ้
ไม่มีอะไรตรงนี้เลย
ตาย
ล้อไม่หมุนเลย
เออ ผมไม่แซงเที่ยวพี่หรอก พี่ไม่ต้องรีบหรอก ใส่จวดครับใส่จวด โอ้ เด็กน้อยอู้มาแรงแท้ลูกเป้ โอ้ยผ่อนเลย จะรีบไปไหนวะเนี่ย สายจวดโดนน็อกเที่ยวแล้วครับ น็อกรอบแล้วสายจวด มาแล้วครับทอทงครับผม ไม่แบกจะแดกอะไรครับวันนี้ แบกอย่างเดียว สายแบกครับสายแบก ระยะทางก็ ไปกลับก็ประมาณสองกิโลครับ จากที่เทมาหาที่ขุด มาแล้วครับเจ้าอามน้อย อามน้อยอามน้อย เดี๋ยวหลบให้ก่อนนะพี่น้อง หลบให้อามน้อยก่อน ว้า รถตามตูดเยอะแยะเลย ข้างหน้าก็เยอะ ฮ่าเดินทางมาถึงบ่อแล้วครับผม มีใครอยู่บ่อหรือเปล่าไม่มีครับ มีแต่เจ้าส้มลาย อยู่คันเดียวครับพี่น้อง อ้าวเจ้าเอ็กมานี่แล้วนี่หว่า เมื่อเช้าก็จมตรงนี้แล้วครับ สายจวด แพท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  แพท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  โอ้ยยับจะนับ อาลูกเป้ ขวางทางอะไรเนี่ย โอ้ จอดขวางทางอะไรเนี่ยผมจะทำงาน เอ๊ ตามตูดมาติดๆเลยสายจวด เอ็ก จมจม โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ที่เท ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ